สวัสดีครับ วันนี้กรนะครับจะพานักเรียนนะครับ มาวาดภาพโดยใช้สี2สีนะครับทำไมเราถึงต้องใช้2สีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น พื้นฐานในการที่เราผสมสี นะครับ เพื่อที่จะวาดภาพอื่นๆที่มันได้ประสิทธิภาพที่มันดีขึ้น เราก็เริ่มจากการวาดภาพที่มีการใช้สี2สี แล้วก็เพิ่มไปเรื่อย3สี4สีนะครับ ผสม มากเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราต้อง มีความเข้าใจเรื่องการผสมสีก่อนนะครับ แล้วจะมี กิจกรรมอะไรหรือวันนี้เราจะได้ทำอะไรเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะใช้สี2สีวาดอะไรกันบ้างนะครับ
ครับก่อนที่เราจะทำการทำกิจกรรมนะครับวาดภาพแล้วก็ตีกรอบให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนหัวข้อลงไปให้เรียบร้อยนะครับ การลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสี2สี ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ครูกรจะวาดภาพ2ชิ้นนะครับ เป็นมะเขือเทศแล้วก็เป็นกล้วยนะครับ เป็นการสาธิตให้นักเรียนดูว่าการใช้สี2สีก็สามารถวาดภาพได้ครับ ในการระบายสีมะเขือเทศครูกรจะใช้สีเหลืองและสีแดงนะครับ โดยจะกำหนดทิศทางแสงให้มาจากซ้ายมือนะครับ บริเวณที่โดนแสงก็จะ อยู่ด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านขวาก็จะมีความเข้มของสีมากกว่าด้านซ้ายนะครับ ครับครูกรก็จะระบายสีเหลืองให้ทั่ว ลูกนะครับ แล้วก็จะเน้นทางฝั่งขวาให้มีน้ำหนักเข้มกว่าฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อระบายสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้สีแดงนะครับ ระบายบน ผิวมะเขือเทศให้ทั่วนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก ในการเพิ่มน้ำหนักครูกรก็จะใช้วิธีเดียวกันกับการระบายสีเหลืองนะครับ พอระบายสีทั่วแล้วก็จะ เน้นน้ำหนักฝั่งด้านทางขวาให้มีน้ำหนักมากกว่าฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงขอบของภาพครูกรจะไม่ได้ระบายเข้มนะครับ เว้นไว้ให้มีแสงสะท้อน เพื่อให้ภาพกับพื้นนะครับ แยกออกจากกันนะครับ ก็ค่อยๆเก็บน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆสังเกตแล้วก็เกลี่ยสีให้เนียนเข้ากันครับ ในส่วนของใบครูกรจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ระบายไปให้ทั่วแล้วก็ใช้สีน้ำเงินนะครับ ระบายอีกฝั่งหนึ่งให้เกิดเป็นเงาแล้วก็เพิ่มความเข้มให้สีเขียวด้วยครับ ต่อมานะครับครูกรก็จะใช้สีเหลืองนะครับ ระบายให้ทั่วผลกล้วยนะครับ พอระบายสีทั่วผลกล้วยเสร็จแล้วก็จะใช้สีเหลืองเน้นในส่วนที่เป็นสันของกล้วย แล้วก็ ระบายน้ำหนักออกมานะครับ ให้ ด้านขวามีน้ำหนักที่หนักกว่านะครับ แล้วก็เบาออกไปนะครับ สีต่อมาที่จะใช้ระบายนะครับก็คือสีเขียวนะครับ เนื่องจากผิวกล้วยจะมี สีเขียวผสมอยู่ด้วยนะครับ เราก็จะใช้สีเขียวในการผสมลงไปในส่วนที่เป็นเงานะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับกล้วยของเราครับ หลังจากที่วาดทั้งสองเสร็จแล้วนะครับครูกรก็จะใช้ดินสอนะครับในการเพิ่มเงาให้กับรูปภาพเพื่อให้เกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดย จะลงเงาให้ทั้งสองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็จะเน้นเงาบริเวณที่ใกล้วัตถุให้มีความเข้ม แล้วก็ ค่อยๆจางออกมานะครับ เพื่อให้ภาพเกิดมิติความเหมือนจริงครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสี 2 สีครับ
ก็ ขอให้นักเรียนนะครับ สนุกกับการเรียนวิชาศิลปะนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ